อ่ะอันนี้จะเป็นวิธีการ สร้างวงรีนะครับ แล้วก็การใส่สี สำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับ ก็มาเริ่มสร้างวงรีกันก่อนนะครับ อ่าเริ่มแรกสร้าง ส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งก่อนอ่ากด Shift นะครับ มากดที่นี่ก่อนครับ แล้วก็ กด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกเมาส์ลากนะครับ โอเคครับ จะได้เส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับ หลังจากนั้นไปคลิกที่จุดหนึ่งจุด แล้วก็คลิกวางนะครับ จากนั้นก็ สร้างวงกลมนะครับ อ่ะ เอาใหม่ อ่าจากนั้นก็มาคลิกที่วงกลมนะครับ คลิกตรงนี้นะครับอ่าเครื่องมือวงเวียนนี้นะครับ คลิก แล้วก็ อ่ามาคลิกที่หน้าจออ่าหน้ากระดาษของเราครับ คลิกแล้วก็ลาก จะได้วงกลมหนึ่งวงนะครับ หลังจากนั้นก็อ่ะคลิกที่จุดศูนย์กลางวงกลมวงวงนี้ จะสร้างวงกลมอีกวงหนึ่งให้เล็กกว่าวงกลมวงนี้นะครับอ่ะคลิกครับ แล้วก็ลาก จะได้วงกลม ซ้อนกันสองวงนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกที่เส้นวงกลมเส้นอ่ะของวงกลมวงที่ใหญ่สุดนะครับ ไปที่สร้าง อาจะอ่าแล้วก็สร้างคลิกจุดบนวงกลม จะได้จุดนี้นะครับอ่าสามารถเลื่อนได้ หลังจากนั้น ให้คลิกที่จุด จุดที่เราได้เมื่อกี้กับจุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วก็ไปที่เมนูการสร้าง ส่วนของเส้นตรงนะครับอ่าจะได้เส้นนี้มา อ่าจะเห็นว่าอ่ามันเลื่อนได้นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะได้ อ่า เราก็คลิกที่เส้นกับ เส้นรอบวงวงกลมวงเล็กนะครับ ไปที่เมนูการสร้าง แล้วก็สร้างจุดตัดนะครับ อ่าจะได้จุดนี้ขึ้นมา อ่า หลังจากนั้นให้เรา คลิกที่จุดอ่าจุดตัดที่เราได้เมื่อกี้ แล้วก็ เส้นที่เราสร้างมาเนี่ยตอนแรก อ่าคลิกให้สองอันนี้เป็นสีชมพูนะครับ หลังจากนั้นไปที่เมนูการสร้าง แล้วก็เลือกเส้นขนานนะครับ จะได้เส้นนี้ครับ อ่า หลังจากนั้นเราจะทำยังไงเราถึงจะได้วงรี อ่าเราจะสร้างวงรีจากโลคัสนะครับ โลคัสคืออะไร อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยว จะพาสร้างวงรีในขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไป เราก็มาคลิกที่จุดบนเส้นรอบวงของวงกลมวงใหญ่ แล้วก็คลิกที่เส้นที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่เมนูการสร้างที่เดิมนะครับ เราไปเลือก เส้นตั้งฉากนะครับ อ่า เส้นตั้งฉากแล้วสร้างเส้นตั้งฉากแล้วจะได้ดังนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ เส้นตรงสองเส้นที่ตั้งฉากกันนะครับ แล้วไปที่เมนูการสร้าง สร้างจุดตัดอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้จุดนี้อ่ะ จากนั้นเราสังเราลองลากจุดนี้ดูครับ อ่าเราสังเกตเห็นว่า จุดตัดจุดนี้นะครับ มันจะอ่ะ มันจะหมุนไปด้วยแล้วก็เหมือนกับเป็นวงรีใช่ไหมครับ อ่าหลังจากนั้น การสร้างโลคัสก็คือการสร้างรอยอ่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกที่จุด บนเส้นรอบวงของวงกลมวงใหญ่ แล้วก็จุดตัดนะครับที่เกิดจากเส้นสองเส้นตั้งฉากกัน แล้วไปที่เมนูการสร้างจะเห็นโลคัส อาจจะเห็นว่ามีโลคัสให้เราเลือกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกโลคัสเลย เลือกนะครับ เห็นไหมครับ จะได้วงรีขึ้นมาครับ เราได้วงรีแล้วอ่ะส่วนไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ซ่อนมันไปนะครับ อ่าซ่อนนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการก็ซ่อน โอเค โอเค จะได้วงกลมวงหนึ่งครับ จุดศูนย์กลางนี่เราไม่ต้องซ่อนนะครับ จุดศูนย์กลางเราไม่ต้องซ่อน อ่า หลังจากนั้นอ่าเราจะใส่สียังไง ใช่ไหมครับ งั้นเรามาลองดูมามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อ่ะ ให้เราคลิกที่เส้นวงรีที่เราได้นะครับ ไปที่เมนูสร้าง แล้วก็สร้างจุดบนโลคัสนะครับ อ่ะ จะได้จุดจุดนี้นะครับ วิ่งไปวิ่งมาอยู่บนเส้นรอบวงของวงรีนะครับ จากนั้นก็อ่า ให้คลิกที่จุด บนวงรีแล้วก็ จุดศูนย์กลางแล้วก็ไปที่เมนูการสร้าง ส่วนของเส้นตรงนะครับ เราจะใส่สีให้มัน เราลองมาดู เราเริ่มมา ทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ให้คลิกที่ จุดบนเส้นรอบวงของวงรี แล้วก็คลิกเส้น ที่เชื่อมระหว่าง จุดปลายกับจุดศูนย์กลางของวงรีนะครับ แล้วก็ไปที่ เมนูการสร้าง โลคัสนะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหมครับมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เกิดขึ้นอ่าแต่ว่า แล้วจะทำยังไงให้มันเป็น ให้เส้นมันเล็กลงแล้วก็ติดกันจนเป็นสีของวงกลมนะครับ อ่าเราก็มาดูที่ ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ให้คลิก ขวานะครับ ไปที่สมบัติ อ่า จะมีตัวนี้เกิดขึ้นนะครับจะมีตัวนี้เกิดขึ้น สมบัติของโลคัสนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลือกที่ วาดนะครับ จำนวนตัวอย่างมันตอนแรกมันให้เราเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยคือจะได้ สีของวงรีขนาดนี้ที่เป็นเส้นเป็นเส้นนี้ครับ แต่เราอยากให้มันเต็มวงสวยงามกว่านี้เราก็เปลี่ยนจากจำนวนตัวอย่างที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบในตอนแรกให้เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ อ่ะ หนึ่งหมื่น แล้วหลังจากนั้นให้กด โอเคนะครับ โอเคอ่ะ จะเห็นว่าวงรีของเรา มีสีที่เต็มวงขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้น หลังจากนั้นอ่ะเส้นนี้ จุดสองจุด นี้เราไม่ต้องการแล้วก็ซ่อนไปนะครับ อ่าซ่อนไป แล้วเปลี่ยนสีจะเปลี่ยนยังไงอ่า เราก็มาดูวิธีการเปลี่ยนสีนะครับ ให้คลิกที่ อ่าสีของวงรี แล้วไปที่แสดงผลสี อ่า เลือกจะเลือกสีตามนี้ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นอื่นๆอ่าอื่นๆก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเลือกตามใจชอบนะครับ อ่าอันนี้ผมเลือกสี สีชมพูออกม่วงๆก็แล้วกันนะครับตกลง โอเคครับ จะได้วงรีเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการสร้างวงรีและการใส่สีวงรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ